Intro นัทปิ่นโตเขาไลฟ์ในแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครเข้าไปดูเลย อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์และส่งดาวให้กันบ้างนะครับ เพราะพี่นัทปิ่นโตเขามีไลฟ์ทุกวันทั้งเกมผีเกมมันเกมฮาครบทุกรสอย่างแน่นอนจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Nutpinto Channel ใน YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นคลิปกันนะ Nutpinto Channel กราบสวัสดีทุกท่านครับวันนี้พวกเราสี่คนจะมาเล่นบอร์ดเกมให้ดู ประกอบไปด้วยพี่นัทน้องมาร์ทน้องฟลุกและน้องฟิลครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเกมนี้นะครับที่เราเล่นอยู่เนี่ยใน Steam จะมีชื่อว่า Tabletopia Tabletopia คือเกมที่รวบรวมเอาบอร์ดเกมจากชีวิตจริงเนี่ยไว้มากมาย แล้วเกมที่เราเลือกมาเล่นในวันนี้มีชื่อว่า Abracadabot หรือชื่อไทยว่าคาถาอะไรนะ สามารถไปหาซื้อได้นะครับตามร้านบอร์ดเกมทั่วไป เกมนี้เรารับบทเป็นพ่อมดฝึกหัดกันหมดเลย พ่อมดฝึกหัดก็คือเป็นพ่อมดมือใหม่ เวลาจะร่ายคาถาอะไรเนี่ยก็ยังจำไม่ได้แม่นมากนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเกมนี้เนี่ยคือการที่เราจะต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้ จะต้องเป็นพ่อมดที่เก่งที่สุด วิธีการเล่นนะครับเอ่อตรงนี้คือกองจั่วบอกให้ฟังก่อนนี่คือกองจั่ว ซึ่งในนี้จะมีคาถาอยู่มากมายเลยเต็มไปหมดตามหน้ากระดานนี้ กระดานตรงกลางเนี่ยก็จะบอกว่า ในเกมนี้มีคาถาอะไรบ้าง ซึ่งจะมีตั้งแต่คาถาเบอร์หนึ่งเบอร์สองจำง่ายๆให้จำเป็นเบอร์ คาถาเบอร์หนึ่งคาถาเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดมีทั้งหมดแปดคาถาด้วยกัน คาถามีแปดประเภท แต่ละประเภทมีจำนวนไม่เท่ากัน จะเป็นไปตามตัวเลขเลยครับ คาถาที่รุนแรงก็คือคาถาเบอร์หนึ่งจะมีแค่ใบเดียวในกองเท่านั้น เบอร์สองก็จะมีแค่สองใบเท่านั้น เบอร์สามก็มีสามใบเท่านั้น พี่นัทจะอธิบายคาถาช้าๆให้คนดูเข้าใจไปด้วย เอาสมุดเล่มนี้ออกไปซะ บังสายตา ซนจริงๆ อ่ะนี่ครับ ก่อนจะเล่นจะได้เข้าใจทุกคนดูตามในสมุดเล่มนี้นะครับคาถาเบอร์หนึ่งคือคาถามังกรไฟ ถ้าคุณร่ายถูกแล้วก็คุณสามารถทอยลูกเต๋าได้หนึ่งครั้งทำ damage ลดเลือดตามจำนวนเลขที่ทอยได้อย่างเช่น สมมติพี่นัทร่ายมังกรสำเร็จพี่นัททอยลูกเต๋าเลยนี่ลูกเต๋าตรงกลางเนี้ยทอย ทอยยังไงวะโรรึบออกสามทุกคนเสียเลือดหมดเลยครับคนละสามทุกคนจะมีเลือดคนละหกเห็นป่ะพี่นัทเป็นพ่อมดน้ำเงินไอ้ฟุกเป็นพ่อมดเขียวมาร์ทเป็นพ่อมดเทาแล้วก็น้องฟิวเป็นพ่อมดชมพู แต่ถ้าสมมติพี่นัททายผิดแล้วก็พี่นัทต้องทอยลูกเต๋าและเสียเลือดตามจำนวนนั้นด้วยนะครับคาถาที่สองหมายเลขสองเป็นคาถาที่ให้ทุกคนในวงเนี้ยเสียเลือดหมดคนละหนึ่งส่วนพี่นัทได้เพิ่มเลือดหนึ่งคาถาที่สามเป็นคาถาฮิลนะครับ ทอยลูกเต๋าได้เท่าไหร่เพิ่มเลือดเท่านั้นให้ตัวเองคาถาที่สี่เป็นคาถานกฮูกนกฮูกเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษในการแอบดูไพ่ตรงกลางนี้ครับคือนอกจากไพ่ในมือไพ่ในกองแล้วเกมนี้จะมีการยักเอาคาถามาสี่คาถาไว้ไม่ให้ใครรู้ว่าคืออะไรเพื่อลดโอกาสในการตอบถูกแต่ถ้าใครร่ายคาถานกฮูกได้จะมีสิทธิ์รู้ว่าไพ่ตรงกลางคืออะไรบ้างเราก็จะไม่เรียกซ้ำนะครับหรือจะได้รู้ว่าคาถาไหนหายไปแล้วบ้างจะได้เรียกถูกนะฮะเบอร์ห้าคาถาฟ้าผ่าเนี่ยฟ้าผ่านี่จะทำร้ายคนซ้ายกับคนขวามือเราคนละหนึ่งเลือดนะครับคาถาเบอร์หกเป็นคาถาน้ำแข็งทำร้ายคนทางซ้ายคาถาเบอร์เจ็ดเป็นคาถาไฟทำร้ายคนทางขวาคนละหนึ่งนะครับคาถาสุดท้ายคือคาถาฮิลเบอร์แปดเอาไว้เพิ่มเลือดตัวเองวิธีการแพ้ชนะมีทั้งหมดสองแบบด้วยกันแบบแรกคือ เราไล่คาถาจนหมดมือของเราห้าใบ แต่บอกไว้ก่อนนะครับเกมนี้เราจะไม่รู้ว่าเราถือไพ่อะไรเราห้ามแอบดูไพ่ตัวเองเราจะเห็นแต่ไพ่คนอื่นเพื่อเดาว่าในมือเราถืออะไรอยู่บ้างนั่นแหละคือสาเหตุที่เราเป็นพ่อมดมือใหม่ โอเคไหมเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างนะครับวิธีการชนะของพี่ถ้าพี่ร่ายไปจนหมดห้าใบบนมือพี่เนี่ยพี่ชนะเลยคนชนะได้สิทธิ์ในการขยับโทเค็นตัวเองขึ้นไปสามจุดส่วนคนที่เหลือรอดแล้วไม่ตายคือเลือดยังอยู่เนี่ยจะได้เพิ่มหนึ่งจุดแต่ถ้าใครเสียชีวิตตานั้นเขาจะไม่ได้เพิ่มโทเค็นเลยนี่คือวิธีการชนะแรกคือร่ายคาถาให้หมดมือวิธีการชนะแบบที่สองคือเราฆ่าใครสักคนให้ตายเราก็จะได้ขยับสามจุดเหมือนกันแล้วเราก็จะเริ่มใหม่เลยนะครับ เล่นจนกว่าจะมีคนได้ครบแปดแต้มตรงนี้ก็จะจบเกมตรงนี้ไปโอเคป่ะทุกคน เข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะครับวิธีการเล่นคือเราสลับกันเล่นทีละคน คนที่เริ่มก่อนคือพี่สมมติพี่เริ่มก่อนพี่จะถามคนที่อยู่ทางซ้ายพี่ว่าเฮ้ย กูมีคาถาเบอร์นี้ปะวะ คนซ้ายห้ามโกหกคนอื่นปั่นได้นะครับแต่คนทางซ้ายห้ามโกหกเพราะฉะนั้นถ้าพี่ถามว่ามีเบอร์ห้าไหมนั่นคือการที่พี่ร่ายเบอร์ห้าแล้วถ้าพี่ไม่มี พี่ร่ายผิดพี่เสียเลือดเองถ้าพี่ร่ายถูกก็เป็นไปตามคาถาที่ว่าไว้เบอร์ห้าก็คือฟ้าผ่าทางซ้ายทางขวาพี่ก็เสียเลือดคนละหนึ่งก็คือฟิลกับฟุกลดเลือดและพี่ได้ร่ายต่อด้วยเป็นประมาณนี้อ่ะเริ่มเกมเถอะพูดจนเหนื่อยแล้วเรามาดูคาถาของคนอื่นกันดีกว่า
เอา
ดูเฉยๆนะไม่พูดเดี๋ยวเขารู้ว่าเขาถืออะไรอยู่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครมีคาถาร้ายแรง ที่น่ากลัวเอ๊ะ หรือว่ามันจะอยู่ที่มือเรา เป็นไปได้ไหมวะ
กล้อง กล้องดูกล้องดู
ไม่มี
ไม่มี <chuckles>
อะไรนะไม่มีเหรอ
ไม่มีเออ
จริงปะวะ
จริงไม่มี
แต่พี่แม่งชอบกาชาด้วยวะ
ไม่
เรียกเลยเดเรียกเลยเด
มี ไม่มี
เรียกเลยเรียกเลย
อย่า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 
ทั้งสามคนเนี่ยไม่มีใครถือเบอร์หนึ่งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคาถาที่มีแค่ใบเดียวในกองนี้พี่นัทจะเป็นคนถามฟลุกว่าฟลุก
ครับ
กูมีคาถาเบอร์หนึ่งป่ะวะ
ทอยเลย
มีเหรอ
ลดเลือดตัวเองซะ
อ้าวอีสัตว์
ลดเลือดตัวเองซะ
เอง <laughs>
<laughs> ถอยถอยถอย
ไม่มีเหรอ ไม่มีจริงปะเนี่ย มึงโกโกหก
จริง
ไม่มีจริง
กูปะเนี่ย
จะต้องพูดเอาไว้ถอยถอยอ่ะถอยถอย
ลด ลดหนึ่งครับผม
โอ้ย
โอ้มือโคตรดี
โอ้ย
ชิวอ่ะ ต่อไปตาฟุกครับ ฟุกมึงอ่ะกูบอกเลยสายฮิวตานี้อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องดีกว่า
จริงเหรอฮิวเลยเหรอ อ๋อ
ต้องถามใครฟุ้งถามผมใช่ไหม
ฮิวเลยเหรอ
ซ้าย
ถ้าฟุกจะไล่ฟุกต้องถามมาร์ทฟุกมึงสายฮิวฟุก
ก็เป็นพี่มา สายฮิวสายฮิว
ฮิวเหรอฮิวฮิวฮิวเลยเหรอ
ฮิวเลย
เออสายฮิวอย่างเดียว
ฮิวใครอ่ะฮิวทำไมอ่ะ
ก็บอก
เบอร์เจ็ดมีไหม
มี
สัตว์ มาร์ทหยิบเบอร์เจ็ดมันออกมาไปวาง นี่ครับอันไหนที่ไล่ถูกเนี่ย ก็คือไปวางนี้ เบอร์เจ็ดคือคาถาที่
มา
fireball ทำให้คนทางขวาเสียเลือดหนึ่งกูเหรอไอ้ฟุกไอ้สัตว์เออ พี่นัทเสียเลือดสองนะครับ
อืม
ไล่ต่อเลยครับไล่ต่อเปล่า
ผมมีอีกใบมาพี่มาร์ท
อะไปไหน
ผมใบเบอร์เจ็ดอ่ะ
อ้าวนี่ถามเหรอไม่มีก็เสียเลือดเลยครับผม นี่ไงเลือดหัวม่วงมาไอ้ฟุก
ตุย
ตายแล้ว
ดามาร์
ม
พี่มาต้อี
โห
เบอ
งถามฟิวให้
พี่มาร์ท
ร์ ฟิลมีพี่พี่มีเบอร์
มี
เบอร์ไหนวะ
เรียกเลยมัด
ยัง
มั่นใจเดี๋ยววะ
เบอร์
พี่อะฮิวเลยอะพี่อะฮิวเลยอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ฟุกจั่วด้วยมึงจั่วขึ้นมาเติมในมือมึงด้วย
ลืม
คุณอย่าโกงว่ะคุณไล่ไม่หมดคุณต้องจั่วว่ะ
บอกไงวะ ดอปะ
ก็หยิบออกมาเลยไม่ได้เหรอกดคลิกซ้ายค้างออกมาเลย จากถุงอ่ะหยิบจากถุงออกมาเออ
เห็นไหมเห็นไหม
อ่ะฟุกมัดเรียกเบอร์อะไรครับ
มีเบอร์สี่ไหม
ขอเลือดนะ
เรียบร้อย
<laughs> คุณไม่ได้มีเบอร์สี่ด้วยซ้ำ เพราะว่าคนที่มีเบอร์สี่จริงๆอ่ะเขาอยู่ทางขวามือผมยังไงล่ะ
นี่เรื่องจริงแหละ
เรียกเด
พี่ไล่ได้เลยพี่ฟิว
ไล่อะไร
แกมีทุกเบอร์อ่ะแกไล่อะไรก็ได้
เออมันทุกเบอร์ทุกเบอร์เลยอะไล่ได้เลยอะ
อย่ามาหลอกกัน
นี่มันจอมเวทแห่งการทำลายล้างนี่หว่า
เบอร์ มีเบอร์ห้าป่ะ
เออ แล้ว
มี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 ที่ไหนล่ะเอามามึงเอาเลือดออกมาเลยนี่
ไม่มี
มั่วซั่ว วนกลับมาที่ตาผมครับผม คุณจะมาเรียกเบอร์ห้ามั่วซั่วไม่ได้เมื่อกี้ผมเรียกหนึ่งไปแล้วมันไม่มีนะเพราะฉะนั้นผมว่าผมน่าจะมีคาถาที่ ยอดเยี่ยมกว่านั้น
อ่า
ฟุกกูมีเบอร์สามปะวะ
อ่ะ มี
เอ้ ได้สิทธิ์ได้คาถาเบอร์สามครับทอยเพื่อเพิ่มเลือดทอยได้เท่าไหร่เพิ่มเลือดเท่านั้นเลยวะ อ้าวเฮียหนึ่ง ไล่ต่อครับ
<laughs>
ไล่ต่อครับผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว เอิม
อ่ะ
พี่ว่าพี่มีอันเนี้ยแน่ๆฟุกกูมีคาถาเบอร์ห้าปะวะ
เนี่ย มี
เปรี้ยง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  มีครับผม ไอฟิลลดเลือดหนึ่งไอฟุกลดเลือดหนึ่ง
เหรอ
อ๋อ
เอออันนี้พี่ก็น่าจะมีเหมือนกันฟุกใช่ป่ะ พี่ขอร่ายคาถาเบอร์หกว่ะ
นี่ไง เชื่อมี
อ้า คนทางซ้ายเสียเลือดอีกหนึ่งว่ะ และพี่มั่นใจว่าพี่เนี่ยสามารถร่ายได้อีกสักครั้งหนึ่งคาถาเบอร์หกว่ะฟุกมีปะวะ
ได้ มีไป เอาเลือดหัวออกมา เอาเลือดหัวออกมา
ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ
ไม่มี
โอ้ยจั่วแป๊บดอใช่ป่ะ
ใช่
ดอสาม โอ้ยนึกว่าจะจบได้ คือถ้าพี่ไล่หมดนี่พี่จบเลยนะพี่ชนะเลยนะ
อืม
เชิญครับ ทำไมเงียบกันหมดเลยอ่ะเหมือนพี่จั่วมังกรขึ้นมาเลย
อืม อืม ตามผมเหรอ่ะ
ตาคุณล่ะครับ
พี่มา ผมมีเบอร์เจ็ดไหม
อ่ะ มี
ไอสัตว์ โอ้ ไฟเผาค่ะ กล้าเรียกเบอร์เจ็ดเลยวะ
ผมพี่มาผมมีเบอร์แปดเบอร์แปดไหม
มี
ฮิวเลือดหนึ่งว่ะอ่ะเติมให้
อ๋องั้นพอละ
แค่นี้ เรียกให้มันครบๆดิวะ
แค่นี้พอ
ตามาร์ทครับ
มีเบอร์สองปะ
อืม
ไม่มีพี่มาร์ทเอาเลือดออกมา
กล้าดีมากเลยนะเรียกเบอร์สองมีแค่สองใบในกอง
เอ้าไม่รู้
ฟิวมีเบอร์สี่ป่ะ
<laughs> มีครับ ฟิว
ขออันหนึ่ง
ฟิวมันเอาไปแอบ
เอาไปดู
มันเอาไปแอบดูแล้วว่ะ
เอาไปดูไกลๆไปดูไกล
ดูด้วยเดี๋ยว
ๆอ๋อโอเค เอ่อ มีเบอร์มีหกป่ะ
คุณอย่ามาเรียกมั่วซั่วนะมีครับ กูอีกแล้วดิ
ขอเลือดขอเลือด
กูเหรอคนทางซ้ายแม่งเอ้ย
ใช่
อืมอืมี
ม
กูจะตายแล้ว
มีเจ็ดป่ะ
มีเดี๋ยวครับโอ้คุณนี่เรียกแม่นจริงๆเลยอ่ะเหมือนเห็นเลยแอบดูปะเนี่ย
เกินไป
แอบดู
แม่นไปเปล่า
มาเสียเลือดนะครับว้า
มัน ก็ดูไพ่ทุกคนนั่นแหละ
เรียกต่อดิถ้าเก่งขนาดนั้นเนี่ยเฮ้ยเรียกต่อดิ
แปดป่ะ
มีดิครับโอ้โห
โอ้โหย
จบได้แล้วนะครับเนี่ยจบได้แล้วนะครับเนี่ยเพิ่มเลือดหนึ่งครับผม โหจบได้เลยครับ จบหรือเปล่าใจใจ
แม่นเกินอ่ะ
ใจมันนิ่งพอหรือเปล่าดีกว่า
ป่ะ
อะไรนะ
มีแปดอีกใบป่ะ
มีก็เฮี้ยแล้วครับ
<laughs>
จั่วเพิ่มไปเลยครับผม
แม่นเกินอ่ะโอ้โหเกือบหมดอ่ะ
จั่วให้หมดเลยครับให้เต็มมือเลยครับคุณน่ะแต่เราแม่งต้องกล้าไล่แล้วว่ะในกองเหลือกี่ใบเหลือสองอันเองตรงกลางเหลือสามกูว่ามังกรมาอยู่ที่กูเนี่ยแหละ เชื่อป่ะไอ้ฟุกมึงเชื่อป่ะวะ
เชื่อเชื่อไล่เลย
เชื่อ ได้ได้เลย
ได้เลย <laughs>
ฟุกกูมีเบอร์หนึ่งมั้วะ
มี
เฮ้ยดราก้อนบอลพวกมึงตายซะ กูจะเอาให้ตายในทีเดียวเลยโล เชี่ยลดแค่หนึ่งเองอะ
อันหนึ่ง
โอ้เอ้ยมังกรไฟกู
ครับ
สองสามสี่ สี่เหรอมีเบอร์สี่ป่ะ ต้องมีแล้วล่ะ
อืมมีครับ
เย้ เอามาดูหน่อยเด้ กดอะไรดูวะ
เอาเข้าหาตัวก็ได้
เข้าหาตัวไงวะ
ก็ดึงดึงเข้ามาตรงจอคอมอะล่างจอขึ้นป่ะ นั่นแหละแล้วก็วางคืน
อ๋อ เห็นแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเห็นหมดแล้วดิโว้ย ไอ้พวกขี้โกง
<laughs>
<laughs>
เย้
ซื่อบื้อ
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยถือว่าต่อให้ว่ะพี่ต้องมีเบอร์นี้แน่ๆ เบอร์เจ็ด
มีครับ
ขอบคุณครับผมเผาหัวมันอีชมพู เฮ้ยกูว่ากูจบได้ว่ะหนึ่งสองสาม
จบเลย
ใช่
สี่ห้า
พี่จบได้เลยอ่ะจริง
ใช่ใช่กูก็ว่ากูจบได้เลย จริงไอ้ฟุกมีเบอร์เจ็ดปะวะ
จริง ไปเลือดท้องมา
ไอ้เชี่ยจริงปะเนี่ย
ให้
จริง
อย่า
ไอ้
จั่วด้วย
ฟุก
เหี้ย
จั่วด้วย
ฟุกอย่าทำพี่
มันเหลือกี่ใบสองใบ
ก็จั่วเท่าที่มีอ่ะ
เหลือสองใบ อื
ฟุกอย่าทำพี่ฟุก
ม ตัวใบหนึ่งโอเค
ฟุกอย่าทำพี่
มันต้องเสี่ยงเสี่ยงแล้ววะ พี่นัทผมมีเบอร์สองว่ะ เบอร์สองเบอร์สอง
ถาม
ถามกูทำไมอ่ะกูไม่ตอบมึงหรอกมึงไม่คนทางซ้ายมึง
ที่มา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 ทุกสิ่ง
มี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 
เอื้อ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ตายแล้วตายแล้วจบแล้วจบแล้ว เกมแรกครับ
ตาย <chuckles>
ฟุกขึ้นไปสามจุด พี่นัทไม่ได้ขึ้นมาร์ทกับฟิลขึ้นไปคนละจุดเพราะว่าไม่ตาย
จะบ้างวะ โอ้โหฮิวสอง
โอ้
โคตร
ตกลงกูถืออะไรอยู่เนี่ย
โคตรสุด
โอ้ถือเบอร์หกเต็มเลยฮะเอ้ย
หก สองสามห้าเจ็ดแปด
โอ้แปดห้าห้าแปดเจ็ด
เบอร์หกเต็ม
สองด้วย
<laughs> พี่มาร์คนี่ก็
เลยอ่ะ กูเป็นเมดน้ำแข็งเหรอเนี่ยทุกคนเปิดไพ่เดี๋ยววะ กดชิปค้างไง กดชิปค้างไม่เห็นติดเลยมาร์ท
โอ้โหไอ้เหี้ย ผมบอกพี่ฟิวเลยว่าพี่ฟิวอะตีใครไม่ได้หรอกจริง
สอง
จริง
อันนั้นเลยเหรอ
เราพูดเรื่องจริงอะตีใครไม่ได้หรอก
ขอดูไพ่หน่อยวะ โอ้โหสุดยอดเลยฟิล
ตีใครไม่ได้เลย
ไพ่มึง ไพ่มึงระดับตำนานว่ะ
<chuckles>
ถ้ามึงเรียกถูกได้เนี่ยกูจะยอมลงไปก้มกราบให้ก็ได้
โอ้
<chuckles> อะไรอ่ะ <chuckles>
ถ้ามึงไล่ถูกได้จริงๆแล้วก็ อ่ะพี่นัทเป็นคนแพ้ครับพี่นัทจะเริ่มก่อน คาถาที่พี่มีโอ้น่าลุ้นจริงๆเลย ขอเรียกหมายเลข
โหล
เออกูคิดอยู่แป๊บนึง
<laughs>
อย่าเร่งนี่เบอร์ห้าครับ
เบอร์ห้ามีครับ
ยอดเยี่ยมว่ะผ่าหัวแม่งไปก่อนเลยซ้ายขวา เบอร์หกครับ
มี
โอ้โหไอ้ฟุก
ดุว่ะดุว่ะตอนนี้ดุว่ะ ไอ้ฟุก บึ้ม เบอร์
อืม
อยากเรียกอีกครั้งหนึ่งจังเลยอะเบอร์หกครับ
มีครับ
เอ้ยเดือดเดือด
จบได้เลยนะ
พี่รู้พี่รู้พี่จบได้ว่ะเบอร์เจ็ดครับ
เดี๋ยวเลือดหัวออกมา
โอ้ยโอ้ย
เลือดหอมมา
จั่วด้วยจั่วด้วย
โอ้ยนึกว่าจบได้ว่ะแม่งเอ้ย
จบได้ถ้าเรียงถูก
อุตส่าห์ใบ้ผมขนาดนี้ตาหน้าคุณโดนแน่
เดี๋ยวมั่นใจขนาดนั้นคะแนนเดียวคุณยังไม่ได้เลย
ผมสามารถจบได้ปะ
ปากดีนักนะ
อ้าว
<chuckles>
สามารถจบได้ปะ
จบได้ตลอดทุกคนนะฟุกถ้ามึงเรียกถูกอะแต่มึงจะเรียกถูกไหมแค่นั้นเอง
อ๋อ เอา
พี่ว่าไม่มีนะ
เอาห้ามา พี่มาร์ทห้ามา
มา
มีปะ
ห้าเหรอ มีมีมี
อืม เออโดนฟ้าผ่า คุณมาร์ทคุณด้วย ฟันพ้าฟ้าผ่าซ้ายขวาว่ะ
อืม อืม
ผ่าอีกดิผ่าอีก
อืม ไม่ผ่า เพราะว่ามันหนึ่งสองสาม
เฮ้ยนับของใครอ่ะสี่ห้าป่ะ คุณนับของใครอ่ะฟุก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวว่า
เผลอนับ
คุณคุณนับของใครเนี่ยฟุก
ในในกองไงหนึ่งสอง อะไรเดี๋ยววะ อืม ผมมีเบอร์เจ็ดป่ะพี่มาร์ท
กล้าๆหน่อย
เบอร์เจ็ดมี
ไอเด็กชั่ว
เอาอีกฟุกเอาอีกเอาอีก
ผมมีเบอร์เจ็ดอีกใบป่ะ
ได้
มี
ไอเด็กไอเด็ก ฮิวเด็กฮิวฮิว
อืม
จบได้เลยเนี่ย
อ่า
จบปะล่ะกล้าๆหน่อย
อืม ถ้าผมถ้าผมเอาฮิวมาก็แสดงว่าผม ต้องไงเดี๋ยววะเนี่ย
คิดเดี๋ยวครับ
อื
อยากไป
ม
คุณอาจจะโดน
มันก็เรียกได้เลขเดียว
ตั้งคิดอยู่
คุณอาจจะโดน fireball จากคุณมาร์ทก็ได้เพราะคุณมาร์ทเขามี
อะไรนะ
fireball ตั้งหลายลูก
อืม
คุณก็เห็นอยู่อ่ะคุณฟุกคุณอาจจะเลือดหมดเลยก็ได้นะ ถ้าคุณไม่ฮิวซะหน่อยแล้วก็ <laughs> แต่ก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะก็จั่วขึ้นมาแค่นั้นแหละจบๆไป
พี่นัท พี่นัทบิวขนาดเนี้ย ไม่เอา จั่วเลย
ไม่เอาก็ไม่ต้องเอาดิ ก็ตามนั้น เดี๋ยวกูจะไล่น้ำแข็งใส่หัวมึงไอ้ฟุก
ตาพี่มา
มาร์ท
ฟิลพี่มีเบอร์ แปดปะ
มี
โอ้โหมาร์ทเล่น
ไม่เรียกเบอร์อื่นเลยเหรอ <laughs> มาถึงเรียกเบอร์แปด
คือต้องบอกว่าลืมบอกมาร์ทมั้งห้ามเรียกเลขต่ำกว่าเดิมแล้วนะครับคือต้องเรียกเลขสูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่เป็นไรอ่ะใช่
เหรอ
อืม
มาร์ทได้ฮิวหนึ่งครับ
ก็จั่วเด
อ่าจั่วหนึ่งขึ้นมา ถ้าจะเรียกต้องเรียกจากเลขต่ำขึ้นไปเลขสูงเพราะฉะนั้น เราจะเรียกสลับไม่ได้ คุณนัทเลือดเหลือสองแล้วอ่ะคุณนัทจะตายแล้วครับ อ่ะคุณฟิล ถ้าคุณเรียกถูกสักใบของผมนี่โอ้โหประทับใจมากไพ่คุณมันสุด
อ๋อ
จริง
ยอดจริงจริงไพ่คุณ
แย่
จริง
ไพ่คุณมัน
พี่แม่งสุดจัดแหละ
ที่สุดแห่งยุคเลยอ่ะ
สุดประหลัดบอก
สุดปังเลยอ่ะปาราลังปังปี้เลย ลองเรียกดูดิสักตัวหนึ่งเร็ว
บอกไพ่พี่แม่งโคตรดีผมบอกให้ใครแหละ
ดีตรงไหนวะ
ดีแบบดีสัตว์แหละ
เอาเรียกเดี๋ยวคุณ
หนึ่งป่ะ
โอ้โหทอยเลยจ้า
<laughs>
กล้ามากที่เรียกหนึ่งมึงทอยเลยเดี๋ยวนี้เลย
จะไปรู้ไหมเนาะ
ทอยเลยทอย
อุตส่าห์อุตส่าห์เอาเมาส์วางมาให้แล้วนะ
เออ นั่นไงล่ะครับอู้หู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 
โอ้โหสาม
แตกสาม
เกือบตาย
<laughs>
ตาผมว่ะ ผมต้องดูแลตัวเองแล้วว่ะ
อย่าอย่าฆ่าฟิวนะ
พี่มีเบอร์สามป่ะครับ มันต้องมีแล้วล่ะ
ครับ
เราต้องฮิวตัวเองก่อนว่ะเบอร์สามครับทอยเท่าไหร่ฮิวเท่านั้น โอ้ยเฮีย อย่าฆ่าฟิลเหรอแปลว่าพี่คงจะมีไฟอันร้อนแรงอยู่กับตัวสินะ เบอร์เจ็ดครับพี่มีเบอร์เจ็ดไหม
มีครับ
มึงตายได้ฟิล
โอ้ยพอแล้วอย่าเรียก
พี่มีเบอร์เจ็ดไหมฟิล
พอแล้ว
เอาเลือดหัวออกมา
อีแล้วมึงหลอกกู คิดว่ามันจะจบแค่นี้ว่ะ เจอมังกรกูแน่ กูรู้แล้วว่ากูจั่วมังกรขึ้นมาแน่ๆเลยเนี่ยสองตัวเนี้ยอย่าเงียบกันเด็
จั่วมังกรได้
เฮ้ยเอ้ยเอาไงดีวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันต้องเสี่ยงแล้ววะวะ
นี่ไง
อืมมันต้องเสี่ยงแล้ววะ
เรียกมังกรหน่อยวะฟุก
นี่ไง
ตัด
นี่ไง
อ่านี่ก็ได้นี่เอาเลยเอาเลยนี่ก็ได้
อืม
เนี่ยเนี่ย
เนี่ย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 
อ้าวผมบอกให้ว่าผมต้องตัดสี่ออกว่ะ
เรียกดิ
ตัดสี่ออก
เนี่ย
อืมหนึ่ง
เรียกไปที่เดเนี่ยอันเนี้ยเรียกเลยเบอร์ห้าเนี่ย
เนี่ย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 
ฮะ
มาบิวจังวะ
<laughs> ฟุกมึงนี่
แล้วพอพี่ไม่บิวเบอร์สองบ้างเหรอพี่นัทเบอร์สองไม่มีออกเลยนะ
อ่ะมึงก็เลือกเอาเองทำไมไม่ออกมึงก็เห็นอยู่
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ออกเลยนะ
เอาเรียกสอง
เลยทุกคนไม่ชี้เลขต่ำๆบ้างอ่ะ
สองสอง
เนี่ย
หนึ่งก็ได้เอาหนึ่งหนึ่ง
เนี่ย ห้า เนี่ย
สองสอง
เนี่ย
หนึ่ง
ห้ามันจะแบบเนี้ย
หนึ่งไปเลยหนึ่งไปเลยมังกรมังกร
ผมเอาเบอร์สองมา
อะไรอะไรของคุณ
ผมมีเบอร์สองมาพี่พัท
อ่ะเบอร์สองเหรอ
ใช่
มี
เฮ้ยทุกคนเสียเลือดหนึ่งเร็วอ้าวไอ้ฟิลตายเลยวายฟิลไอ้ฟุกชนะว่ะ
ไหนดู ไหนดูไพ่หน่อยดิโอ้โหอะไรเนี่ย
กูถืออะไรอยู่เนี่ยนี่ไงมังกรอยู่กูจริงด้วยมึงเอ้ยตาหน้ามึงโดนกูแน่ โอ้แม่งถือสามอีกใบหนึ่งไอ้เหี้ยเรียกยากเลยแล้วถือสี่อยู่กูก็ไม่กล้าเรียกไงเห็นไอ้ฟิลมีเยอะ เพราะฉะนั้นตานี้นะครับคนที่ชนะคือไอ้ฟุกอีกแล้วว่ะเฮ้ยมันขึ้นไปหกนะทุกคน พี่นัทขึ้นมาหนึ่ง
ผมไม่ดวงกับเลขสองวะต้องสองมาอีกสักอันปะ
ฟิล
ตาไป
ทุกคนล้างไพ่
ขอดูก่อนผมผมมีอะไรบ้างวะ
ช่วยกันเก็บเข้าถุงครับ
โอ้โหห้าหกแปด
สตาร์ทเหรอ
บ้าน่ะ
ช่วยกันเก็บเข้าถุงทุกคน
เนี่ย
สตาร์ทไม่เร็วกว่าเหรอ
ไม่เอาอ่ะเล่นแล้วต้องเก็บเดี๋ยวว่าเหมือนชีวิตจริงทุกคนเปิดไพ่ดีกว่านะ คุณยังฟิปใบเดียวอีกเหรอเนี่ย อ่อนหัดจังเลยเกมนี้ว่ะ
ทำไม
ไอ้เหี้ย
นัทปิ่นโตจะต้องพลิกการ์ดแล้วว่ะ
เฮ้ยโทษ
โห
เงียบๆไว้ทุกคนเดี๋ยวมันชนะ
เชี่ย
พวกเราต้องไต่เต้าแล้วว่ะ คนแพ้ครับน้องฟิลเริ่มก่อน
โหแป๊บนึงขอดูของคนอื่นกัน
ไพ่
น่าจบได้เลยพี่ฟิวบอกแค่นี้แหละ
ไพ่ไพ่ฟุกแม่งสุดยอดไปเลยว่ะตอนนี้
อะไรนะ
พี่สามารถจบได้เลยอะ
จบได้ด้วย
จริง
จริงไพ่ฟุกสุดยอดจริง
พี่สามารถจบได้ภายในตาตาเนี้ยเลยอะจบได้เลยจริงๆนะ
กูจะเริ่มเลือกจากอะไรเนี่ยมีห้าป่ะ
อย่าไปเชื่อมันฟิล มีเด้ เอ้ยใช่กูปะวะใช่เด้ ใช่ป่ะใช่
ใช่
มีครับผม
เอ้าฟุกออฟไลน์ไปแล้ว
เอือเสียเลือดมัดเสียเลือดหนึ่งด้วยเอือ เรียกต่อเลย เรียก
ดูแป๊บ
เรียกต่อเลย
มีหกป่ะ
เรียก มีจะเรียกทำไมเนี่ย เออ
เอ๊
เรียกต่อเลยครับ
พอละไม่เอาละ
โคตรแย่ ไอ้ฟุกมึงอยู่ไหนเนี่ยในดิส
มันออฟไลน์ไปละหลุดเหรอ
อ่ะแล้ว Discord ก็ไม่อยู่เหรอ
หลุดเหรอ
ก็ถือว่าเกมนี้โมฆะนะครับ อ่ะมาร์ทกับ
เอ้า พี่มาร์ทก็ไปแล้ว
อ๋อ
มาร์ทออฟไลน์ไปแล้ว
แม่งกำลังเข้าใหม่
แต่ฟุกหายไปไหนอะ
พี่ขอเรียกแล้วกัน พี่ขอเรียกเบอร์สองว่ะ
ไม่อยู่ด้วยต้องเป็นพี่มาร์ทหยิบให้
มีใช่ป่ะล่ะพี่รู้นะ
อืม เบอร์อะไรนะ
พี่นาเรียกเบอร์สอง
มี
ทุกคนเสียเลือดหนึ่ง แบบแจมแจม และพี่นัทเพิ่มเลือดหนึ่งแบบแจมแจม พี่รู้ไงว่าพี่ถืออะไรอยู่พี่มีเบอร์สี่ป่ะวะ
มี
นี่แม่งร้ายกาจนี่ว่ะ โอเคเห็นละ คราวนี้กูจะไม่โง่ทำเหมือนเดิมอีก
โอ้ย โคตร
กลับมาแล้ว
ไอ้ฟุกกลับมาแล้วเหรอ
จริงมา
เมื่อกี้กูเรียกถูกไปสองใบแล้วว่ะแต่กูจะเรียกต่อว่ะฟุก
จริงเหรอ
เออ จริงเดี๋ยววะพี่มีเบอร์ห้าป่ะฟุก
ไม่มีครับ
อย่ามาตอแหลนะอย่ามาอย่ามาตอแหลนะฟุก
พี่สองเอาของฟุกออกด้วยอันหนึ่ง
กูมีเบอร์ห้าป่ะฟุก
บอกไม่มีไม่มี
กูไม่เชื่อ
ไป
ไม่มี
มีก็ไม่มีเดี๋ยววะ จั่วขึ้นมาสักสองใบ ให้เด็กมันเห็นว่าเรามีมังกร เชิญครับตาใครตาฟุกอะฮะ
ใช่นะครับ
คุณเข้ามาแอบดูไพ่ก่อนมะเนี่ย
ว่าไงนะ
อะไรคุณไล่เดี๋ยวเฮ้ย
เออหืม หนึ่ง ผมมีเบอร์เจ็ดป่ะ
นี่
แปลกเนาะที่อยู่ดีๆก็เข้ามาเรียกเบอร์เจ็ดได้อย่างหน้าตาเฉย <laughs> เออเอาสิ
ผมมีเบอร์เจ็ดแล้วพี่มาน
มี
พี่ว่ามันเห็นไพ่แน่เลยว่ะพวกเรา
ผมเห็นมือพี่หมาแล้ว
อ้าว แปลว่ามึงสลับที่กันเหรอ โอ้
ผมเห็นมือพี่หมาที่มากำลังทำมือ
สนนะไง
เออ
เฮ้ย
มาแล้ว ดูมือพี่หมาดิพี่หมาเขาใบ้ผมอะ
ไล่ดิ มั่นใจก็ไล่ต่อไปเลย
มีเบอร์เจ็ดป่ะ
มี
เออ
ผมสามารถจบเกมได้ป่ะพี่พี่ฟิว
ทำไมจะจบไม่ได้เหรอวะ ลองดูดิ
เหรอ ก็ลองดูดิ
ดูมือดูมือทุกคนดิขยับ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 
ลองดูไม่ลองก็ไม่รู้
ถ้า
มีเบอร์เจ็ดอีกสักทีป่ะ
<laughs>
ไอ้พวกชั่ว
ไอ้ฟุกชนะ
แต่โชคดีนะครับว่าเกมนี้ไม่ได้นับเพราะว่าไอ้ฟุกมันหลุดไปก่อนเมื่อกี้เราได้โละคะแนนทั้งหมดไปแล้วก็เลย เนี่ยอย่างที่เห็นฮะ
อุ้ยอีสีฟ้านี่อยู่ที่เดิม
เฮ้ยทำไม กูไม่ได้แล้ว
<laughs>
เว้ยเฮ้ย ทำไม ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่เคยเล่นนะ เลิกเล่นเลิกเล่น
โอ้ยหงุดหงิดแล้วพาน
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมนี่คือคาถาอะไรนะไอ้ไอ้ เว้ยเว้ยคนเหี้ยจั่วไฟได้สี่อันบ้าป่ะ